สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกครั้ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ของโรงเรียนวัดพวงนิมิตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิไลพรไพเราะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสรัญยูวงไกร
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพานุพงศ์คุณบุญเขียว
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเข็มพลอยบุญสวัย
ไตรสิกขานะครับไตรสิกขากระบวนการพัฒนาสามด้าน คือศีลเป็นหลักการพัฒนาระดับความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ทางสังคม สมาธิเป็นหลักการพัฒนาจิตใจ ให้มีสมรรถภาพและประสิทธิภาพในการพัฒนาตัดสินใจการกระทำหรือไม่กระทำการใด ปัญญาเป็นหลักการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ รู้จักสิ่งทั้งหลาย และสามารถแยกแยะวิเคราะห์ สืบหาสาเหตุทั้งหลายได้ชัดเจน
สุขภาพจิตโลกปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเป็นอยู่ของคนในสังคมวุ่นวาย สับสนสลับซับซ้อน มีการต่อสู้แย่งชิง ฉวยโอกาสมากขึ้น ปัญหาเด็กขาดความอบอุ่น วัยรุ่นฆ่าตัวตาย ครอบครัวแตกแยก เกิดการทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรง และมีการหย่าร้างมากขึ้น ในสภาวะดังกล่าว คนจึงดำรงชีวิตจะต้องดิ้นรนปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในสังคมให้ได้ ดังนั้นสุขภาพที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจจึงขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวในชีวิตประจำวัน
ไตรสิกขาพัฒนาสุขภาพจิตเป็นกระบวนเป็นกระบวนการศึกษาที่แท้จริงของธรรมชาติ คือจะต้องพัฒนาด้านสุขภาพจิต ด้านธรรมะ เป็นการพัฒนาแบบองค์รวม ต้องประสานสัมพันธ์ เป็นปัจจัยแก่กัน แต่เมื่อปฏิบัติแล้วต้องมีการวัดหรือการแสดงผล ในพระพุทธศาสนาไตรสิกขาออกมาเป็นสี่ประการ เพื่อชี้แจงให้หลักให้เห็นหลักปฏิบัติแบบองค์รวมหรือเรียกอีกอย่างว่าจิตภาวนา หรือที่ใครทุกคนก็คงรู้จักดี วันนี้เรามีคำคมให้ด้วยนะคะ
มีมีจิตใจเอาไว้ให้แน่นิ่ง เพราะทุกสิ่งเกิดได้เพราะใจเรา
กลุ่มพวกเราขอจบ
การนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่น้อยเข้าใจหรือยังหรือยังเธอ ใจ no limit no limit หยุดยั้งใจติด speed ติด speed เร็วมาก ใจไม่จำกัดไม่จำกัดทันที มีแต่ความรักไปให้เธอ I just can't stop.